สวัสดีค่ะ วันนี้เตยจะพาทุกคนไปที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน เตยจะมารีวิวที่พัก ติดลำธารวิวภูเขา อยากรู้ว่าที่พักชื่ออะไรตามเตยมาเลยค่ะ ระหว่างทางเราจะผ่านถนนโค้งเลข 3 ก็พลาดไม่ได้ที่จะแวะถ่ายรูปสักนิดนึง ซึ่งวันที่เตยเดินทางมาเนี่ย มาถึงก็เย็นมากแล้ว ประมาณ5โมงเย็นได้ วิวที่ได้ในช่วงเย็นก็คือวิวพระอาทิตย์ตกนั่นเอง สวยมากๆ และที่พักของเราคืนนี้คือภูผิงหมอกโฮมสเตย์อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านค่ะ เมื่อถึงที่พักก็มืดพอดี เก็บของเข้าห้องก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปหาอะไรกิน อ๋อ ที่นี่มีหมูกระทะ หมูกระทะที่นี่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์หัวละ 199 บาทไม่รวมเครื่องดื่ม และบอกได้เลยว่าที่นี่ใช้ของดี สด ใหม่ สะอาด กินฟินๆ จัดเต็มไปเลยจ้า กินหมูกระทะอิ่มแล้ว เราขอเข้านอนก่อนนะ เดินทางมาเหนื่อยมาก พรุ่งนี้เช้าเจอกันจ้า อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ พร้อมแล้วจะรีวิวห้องพักให้ได้ชมกันค่ะ ที่พักมีชื่อว่าภูผิงหมอกโฮมสเตย์ ที่พักมีทั้งแบบแอร์และแบบพัดลมเตยจองที่พักมาแบบพัดลมค่ะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะเย็นแล้วสำหรับราคาบ้านพักนะคะมีอยู่ 2 แบบ แบบห้องแอร์ราคา 500 บาทต่อท่านและแบบที่เตยพักห้องนี้เป็นแบบไม้ไผ่ ราคาคนละ 400 บาท เป็นแบบพัดลมนะคะ และพักได้สูงสุด 4 คนเลย และทั้งหมดนี้คือวิวหน้าห้องพักของเราค่ะ
ก็จะเป็นเขา ทั้งหมดเลย ก็จะมี
และนี่คือบรรยากาศภายในห้องพักของเรา ห้องน่ารักมากๆ มีมุ้งให้ด้วย มีกาน้ำร้อน มีตู้เย็น ครบเครื่องครบครัน
ดูห้องน้ำกัน นี่เป็นกระจกบานใหญ่ ห้องน้ำอันนี้เป็น โถ ห้องน้ำก็จะ ธรรมชาติมากๆ ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำ อันนี้ก็จะแยกกันเป็นห้องอาบน้ำนะ มี น้ำร้อน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น อ่างล้างหน้า ก็จะสไตล์นี้เลยติดกับห้องประตูทางเข้านะคะ นี่ก็จะเป็นห้อง กว้างๆแบบนี้เลย กว้างเลยนะทุกคน มุมจากในห้องออกไปด้านนอก นี่เป็นไง ก็จะเห็นหมอกดาวนู่น รอบล้อมรอบเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือห้องที่เราพักนะคะ เรือนสามบ่อ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าบ้านว่าหน้าบ้านเป็นไง นี่คือหน้าบ้านเรา จากมุมตรงนี้ เห็นหมอกเลยเห็นไหม แล้วก็ทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีลำธาร ซึ่งจริงๆเราก็ลงไปได้นะ มันจะเป็นลำธารที่แบบเป็นน้ำยาวไปเลย เรานะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไป
หลังจากเดินเล่นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทานข้าวเช้าก่อนออกเดินทางกลับกรุงเทพกันค่ะ และนี่คือหน้าตาอาหารเช้าของเรา อลังการมากๆ มีทั้งน้ำพริกอ่อง เสิร์ฟคู่กับแคบหมู และผักแกล้ม มีแกงฮังเล มีแกงจืด มีไก่ทอด ตบท้ายด้วยขนมหวานและแตงโม เป็นมื้อเช้าที่กินอิ่ม ควบไปจนถึงมื้อเที่ยงเลย และสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ทาง Facebook ภูผิงหมอกณบ่อเกลือได้เลยค่ะ โดยที่นี่อยู่ห่างจากแหล่งท่องเที่ยวบ่อเกลือโบราณ 400 เมตร และอยู่ก่อนถึงสปัน 10 กิโลเมตร และใครกำลังมองหาที่พักที่บ่อเกลือเตยแนะนำค่ะ ที่นี่ถือว่าคุ้มมากจริงๆ และ EP หน้าเตยจะพาไปไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ